ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป Advent of the Archmage ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด รุ่งอรุณ ลิงก์มองลงมาจากหอคอยนักธนูไปที่หลอด ที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาแล้วเขาก็ถามเซลีนอย่างใจเย็น เธอช่วยหยุดมันได้ไหม เซลีนขมวดคิ้วที่สวยงามของเธอ มันแข็งแกร่งกว่าฉันฉันยั้งดาบของมันได้แค่สามดาบ ด้วยคำพูดนี้ ลิงก็รู้ได้เลยว่าเซลีนน่าจะเลเวลห้าซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะรับมือกับหลอดที่อยู่เลเวลหกได้ ความสามารถในการรับดาบได้ถึงสามดาบนั้นอาจจะเป็นเพราะสายเลือดปีศาจของเธอ เขาตรวจสอบมานาของเขาเนื่องจากมานาของเขาฟื้นฟูอย่างรวดเร็วด้วยผลของยาพร่ำบ่นทำให้ตอนนี้เขามีมานาอยู่สิบสิบซึ่งเพียงพอสำหรับเขาที่จะใช้ระเบิดเพลิงได้มากกว่าสามครั้ง เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นทางออกก็เข้ามาในหัวเขาแทบจะทันที ยื้อมันไว้ได้สักทีก็น่าจะพอแล้ว เขาหันไปหานักธนูที่อยู่บนหอคอยออกไปจากที่นี่บอกนักรบทุกคนด้วยให้ออกไปห่างๆจากที่นี่ ระเบิดเพลิงจากก่อนหน้านี้ได้ปิดผนึกพลังอำนาจของลิงเอาไว้ในหินนักธนูรีบทำตามคำสั่งของเขานักรบชาวมนุษย์เองก็รีบถอยไปให้ห่างจากหอคอยนักธนู หลอดได้มาถึงข้างล่างกำแพงเมืองแล้วด้วยความที่จอมพลของพวกมันยังปลอดภัยและไม่ได้รับอันตราย พวกดาร์กเอลฟ์นักรบจึงเริ่มบุกเข้ามาอีกครั้งด้วยการนำของหลอด อย่างไรก็ตาม การเดินทัพของพวกมันก็ช้ากว่าตอนแรกเยอะ ด้วยความที่ต้องแบกความรู้สึกของความไม่แน่นอนและความหวาดกลัวต่อผลของเวทมนต์อันน่ากลัว ยังไงซะ ศพที่ถูกย่างเกรียมก็ยังคงวูบวาบด้วยเปลวเพลิงอยู่ข้างใต้พวกมัน ซึ่งนั่นก็บ่งบอกถึงความน่ากลัวในพลังของเวทมนต์พวกมันจะยังคงกลัวต่อไปตราบเท่าที่ภัยอันตรายของนักเวทยังคงอยู่ แล้วถ้านักเวทนั่นใช้ระเบิดเพลิงอีกครั้งล่ะ หลอดรีบกระโดดขึ้นไปคว้าหนึ่งในเชือกที่ห้อยอยู่และรีบปีนขึ้นกำแพงขณะที่นักรบดาร์กเอลฟ์ตัวอื่นๆก็ตามมาเป็นชุดและพยายามปัดความกดดันจากการโจมตีของพวกมนุษย์ออกจากจอมพลของพวกมัน ส่วนด้านบนนักรบชาวมนุษย์ก็พยายามโยนก้อนหินลงมาจากกำแพงเพื่อหยุดการเดินทัพของพวกมัน ครั้งนี้หลอดเลือกที่จะหลบการโจมตีแทนที่จะใช้คลื่นออร่าของมัน มันได้รับบทเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วมันต้องจับตามองการโจมตีของนักเวทเอาไว้ดีๆ ขณะที่มันปีน ลิงก็รีบอธิบายแผนการให้เซลีนฟังเขาพูดอย่างรวดเร็ว แต่ก็ชัดเจน เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สะทกสะท้านเลยสักนิดแม้ว่าจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขา เซลีนฟังอย่างตั้งใจขณะที่ดวงตาของเธอฉายออกมาด้วยความสดใสเธอแอบมองชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆเธอแล้วเธอก็ได้เห็นคู่ดวงตาสีดำที่ดำพอๆกับของเธอ ในช่วงเวลานั้นดวงตาคู่นั้นดูลึกซึ้งและชัดเจนพวกมันเต็มไปด้วยแสงอันเย็นยะเยือกที่เหมือนกับคมมีดในน้ำที่เย็นเชียบมันคือแสงแห่งปัญญา หัวใจของเซลีนถูกกระตุ้นชายหนุ่มที่ดูธรรมดาธรรมดาคนนี้ดูหล่อเหลาขึ้นมากระทันหัน เธอเข้าใจไหมลิงถามหลังจากที่สรุป อืมเซลีนพยักหน้า เพียงแค่นั้นหลอดก็มาถึงด้านบนของกำแพงเมืองและฆ่านักรบชาวมนุษย์ที่อยู่รอบๆมันด้วยการเหวี่ยงดาบของมันแค่ทีเดียว แล้วมันก็พุ่งตรงมาที่หอคอยนักธนู พายุลูกบอลระดับต้นน้ำเสียงของลิงราบเรียบราวกับว่าตัวที่พุ่งมาหาเขาเป็นแค่ทหารธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวอะไร แสงสีขาวเปล่งออกมาจากปลายคทาของเขาและห่อหุ้มหอคอยนักธนูไว้ด้วยพายุน้ำแข็ง พายุไม่ได้ไล่มาเพื่อทำให้หลอดบาดเจ็บแต่ไล่มาเพื่อปิดบังทัศนวิสัยของมัน หลอดพบว่ามันไม่สามารถระบุตำแหน่งของนักเวทได้ด้วยความที่มีพายุรุนแรงอยู่ระหว่างพวกเขาแต่มันก็ไม่สามารถใช้คลื่นออร่าของมันออกมาง่ายๆได้ ถ้าคลื่นออร่าของมันไม่โดนนักเวทมันก็จะเสียออร่าของมันไปเป็นจำนวนมากและก็จะต้องตกเป็นฝ่ายป้องกันฮออืมแกคิดว่าแค่นี้จะหยุดข้าได้หรอหลอดเยาะเย้ย มันสามารถเอาชีวิตของนักเวทได้แม้ว่าจะไม่ต้องใช้คลื่นออร่าของมันก็ตามและมันไม่ได้กลัวว่านักเวทจะใช้ระเบิดเพลิงอีกครั้งเช่นกันครั้งนี้มันเตรียมตัวมาแล้ว มันจะดับไฟนั่นด้วยการตวัดดาบของมันตอนที่ไฟนั่นพุ่งมาหามัน หลอดย่นระยะทางระหว่างพวกเขาแต่นักเวทก็ไม่ได้ขยับตัวตั้งแต่ตอนที่ไร่เวทพายุลูกบอลระดับต้นแล้ว ทหารทั้งหมดที่อยู่ในสนามรบต่างก็จับตามองการต่อสู้ระหว่างจอมพลดาร์กเอลฟ์กับนักเวทชาวมนุษย์การสู้รบชะลอตัวอย่างมากเพราะเหตุนี้ ความหวังที่จอมพลของพวกมันจะฆ่านักเวทชาวมนุษย์ได้เติบโตขึ้นมาในหัวใจของเหล่านักรบดาร์กเอลฟ์ แต่ทหารชาวมนุษย์กลับเริ่มรู้สึกกังวล หลอดเร็วเกินไปพวกเขาไม่สามารถไล่ตามได้ไม่สามารถช่วยได้พวกเขาทำได้แค่เฝ้ามอง มิ้งชำเลืองตามองไปที่หอคอยนักธนูขณะที่เขาต่อสู้กับดาร์คอเอลฟ์นักรบความเงียบของนักเวทได้กลืนกินเขา หรือว่าเขาจะไม่มีมานานแล้วเขายังเด็กมากเขาต้องใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อไล่ระเบิดเพลิงแน่ๆแต่เขาจะแพ้ไม่ได้นะ ถ้านักเวทตายขวัญกำลังใจของทหารชาวมนุษย์ก็จะตายไปด้วยกันกับเขาและนั่นก็จะเป็นสาเหตุให้การป้องกันของพวกเขาถูกทำลายลง มิ้งเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นบนสนามรบแต่เขาก็เป็นเพียงแค่ผู้สังเกตุการที่ไร้พลัง มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดความรู้สึกไร้ประโยชน์อย่างรุนแรงกำลังครอบงำเขา แอนนี่เคลื่อนไหวในทันทีเธอกำมีดของเธอแล้วพุ่งไปด้วยระเบิดความเร็วเธอพุ่งไปทางหอคอยโดยไม่สนใจรอบๆตัวเธอแม้ว่าจะซื้อเวลาให้ลิงได้แค่เสี้ยววินาทีเธอก็เต็มใจที่จะจ่ายมันด้วยชีวิตของเธอ ชีวิตของเธอเป็นของเขาเพราะเธอเป็นหนี้ชีวิตเขาถึงสองครั้ง แต่เธอก็ยังคงช้าเกินไปการที่นักรบเลเวลหกพุ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดนั้นมันเกินกว่าที่เธอจะไล่ทัน ภายในชั่วพริบตาหลอดได้มาถึงหอคอยนักธนูด้วยการใช้แรงดันจากการพุ่งของมันมันกระโดดขึ้นไปกลางอากาศดาบที่มันถืออยู่บนหนัดดีไพรส่องแสงขึ้นมารุนแรงกว่าที่เคยเป็น ตอนที่อยู่กลางอากาศนั้นมันได้เตรียมตัวที่จะใช้คลื่นออร่าของมันได้ตลอดเวลา แต่เพียงแค่นั้นลิงก็กระโดดออกมาจากพายุลูกบอลระดับต้นในทิศทางตรงกันข้ามเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเหมือนลูกดอก เวทมนต์เลเวลหนึ่งรวดเร็วดั่งแมว ขณะที่เขาตกลงมาลิงได้ร่ายเวทมนต์อีกเวทหนึ่งตรงไปที่หอคอยนักธนูสนามต้านแรงโน้มถ่วง ปังหอคอยนักธนูสั่นเล็กน้อยแรงดีดกลับโยนลิงออกมาข้างนอกและห่างจากหอคอยเป็นวงกว้าง ตลอดเวลานี้คทาที่เขาถืออยู่ได้มีแสงสีน้ำเงินออกมาเขากำลังร่ายเวทอีกเวทหนึ่งครั้งนี้มันคือระเบิดเพลิงอีกลูก แต่หลอดอยู่ท่ามกลางพายุลูกบอลระดับต้นทำให้มันมองไม่เห็นลิงในความเป็นจริงมันถูกโจมตีอย่างรุนแรงตอนที่มันเข้ามาในหอคอย ดาบคริสตัลสีฟ้าอันแวววับได้แทงไปที่มันมันรวดเร็วจนน่าตกใจครึ่งทางของการโจมตีประกายไฟที่ถักทอขึ้นมาอย่างหนาแน่นจากฟ้าแลบฟ้าคะนองได้มารวมกันรอบๆดาบที่กำลังจะเข้ามา การโจมตีนี้ทรงพลังจนน่ากลัว เฮ้ยใครกันเนี่ยหลอดประหลาดใจมันไม่มีทางเลือกนอกจากเอาดาบของมันมารับ ติ๊งเสียงระเบิดจากการปะทะกันดังขึ้นหลอดรู้สึกว่าข้อมือของมันชาแต่มันก็สามารถต้านทานดาบของฝ่ายตรงข้ามของมันได้เซลีนไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับมัน ด้วยความที่เหนือกว่าหลอดจึงฝ่าออกมาจากพายุลูกได้ในที่สุดและเข้าไปยังหอคอยนักธนู พายุลูกบอลระดับต้นเป็นเพียงแค่ลมธรรมดาและเศษน้ำค้างแข็งสำหรับมันมันไม่สามารถฝ่าการป้องกันของมันได้โดยสิ้นเชิงมันทำได้แค่ปิดบังทัศนวิสัยของมันเพียงเท่านั้น นักเวทอยู่ที่ไหนกันหลอด สับสน มีเพียงแค่หญิงสาวคนหนึ่งที่งดงามเหนือมนุษย์เท่านั้นที่ยืนเผชิญหน้ากับมัน เธอถือดาบที่เคยหยุดมันไว้ก่อนหน้านี้ แล้วแกเป็นใครหลอดถามอย่างอยากรู้อยากเห็น เซลีนไม่ได้ตอบคำถามแต่ไร้พรสวรรค์ทางสายเลือดของเธอโล่ออบอซิเดียนเลเวลห้าแทนด้วยความที่เป็นเวทมนต์ทางสายเลือดมันจึงฝังเอาไว้ในเลือดทุกๆหยดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเธออย่างลึกซึ้งเธอร่ายมันแทบจะทันทีแล้วโล่คริสตัลอันแข็งแกร่งก็ห่อหุ้มร่างกายของเธอไว้ด้วยเวลาไม่ถึงหนึ่งในสิบ วินาที หลอดตกตะลึงรับการโจมตีดาบหนึ่งจากนั้นก็ซ่อนเข้าไปในกระดองเต่าอย่างนั้นหรอนี่มันสไตล์การต่อสู้อะไรกัน ตลอดการแลกดาบนี้ลำแสงสีน้ำเข้มได้ยิงข้ามผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนพุ่งตรงไปยังหอคอยนักธนูอย่างเต็มที่ ตุ้ม ระเบิดเพลิงอีกลูกได้แยกอากาศจนเกิดแผ่นดินไหว หอคอยนึกธนูบนกำแพงเมืองถูกกลืนเข้าไปในประกายไฟและเปลวเพลิง เปลวไฟลุกโชนเศษหินกระเด็นออกมาจากมันและมีรูปร่างของคนสองคนถูกดีดออกมาจากข้างในความวุ่นวาย หนึ่งในนั้นคือเซลินโลอบอซิเดียนของเธอได้ปกป้องเธอเอาไว้จากแรงปะทะส่วนใหญ่ทำให้ออร่าปีศาจของเธอสามารถจัดการกับส่วนที่เหลือได้อย่างง่ายดายเธอได้เตรียมรับแรงระเบิดของระเบิดเพลิงเอาไว้แล้วจากนั้นเธอก็ทิ้งระยะห่างระหว่างหลอดกับตัวเธอ โดยอาศัยแรงจากการระเบิด อีกคนหนึ่งที่กระเด็นออกมาแน่นอนว่าคือหลอด การที่ต้องเผชิญหน้ากับการลอบโจมตีด้วยระเบิดเพลิงบังคับให้มันต้องป้องกันด้วยการปลดปล่อยออร่าต่อสู้ของมันอย่างเต็มที่อีกครั้งมันใช้พลังส่วนที่เหลืออยู่ของมันไปเป็นจำนวนมาก ขณะที่มันตกไปในกลางอากาศหลอดรู้สึกได้ว่าออร่าของมันดิ่งลงไปน้อยกว่าสามส่วนของที่มันมีมาก่อนเหงื่อมันไหลออกมาด้วยความกลัว ออร่าของมันหมดเกลี้ยงได้ทุกขณะซึ่งมันไม่เพียงพอสำหรับมันในการโจมตีเมืองต่อมันจำเป็นต้องหยุดการโจมตีไม่อย่างนั้นมันอาจจะตายในเมืองแกลสโตนเนื่องจากออร่าหมดได้ ถ้าเรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงๆชื่อเสียงของมันก็จะแปดเปื้อนไปตลอดกาล ในฐานะนักรบมันสามารถตายจากการต่อสู้ได้แต่ไม่ใช่การตายที่น่าอับอายแบบนั้น ขณะที่มันล่วงลงมาในที่สุดมันก็มองเห็นนักเวทที่หายไปก่อนหน้านี้ เหมือนกับมันนักเวทคนนั้นกำลังบินอยู่ อย่างไรก็ตามนักเวทคนนั้นก็กำลังจะลงพื้นจากวิธีการลงดูเหมือนว่านักเวทหนุ่มคนนั้นจะลงไปที่กำแพงเมือง นักเวทก็มองไปที่มันเช่นกันดวงตาสีดำเข้มพวกนั้นไม่สามารถอย่างถึงได้หลอดไม่เห็นระลอกคลื่นหรืออารมณ์อยู่ข้างในพวกมัน นักเวทนั้นสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ค่าไม่มีทางสู้ได้เลยด้วยการมองเพียงครั้งเดียวความคิดของหลอดที่จะฆ่านักเวทคนนั้นก็ดับไป แต่นักเวทก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยมันไปเฉยๆแสงสีน้ำเงินรวมตัวกันรอบๆคทาของนักเวทก่อตัวขึ้นมาเป็นระเบิดเพลิงที่ยิงไปที่หลอดจากระยะห่างออกไปกว่าหนึ่งร้อยสามสิบฟุต หัวใจของหลอดสั่นระรัวระเบิดเพลิงไม่ได้พุ่งมาเป็นเส้นตรงหลอดไม่สามารถคาดการเส้นทางของมันได้อย่างสมบูรณ์ แม่งเอ้ย มันไม่กล้าที่จะใช้คลื่นออร่าเนื่องจากมันใช้พลังงานงานสูงถ้ามันใช้มันก็จะแทบไม่มีออร่าเหลืออยู่เลย นอกจากนี้ถ้ามันพลาดและนักเวทใช้ระเบิดเพลิงใส่มันอีกครั้งมันก็จะได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง มันไม่สามารถใช้คลื่นออร่าใส่นักเวทได้ต่อให้มันจะมีออร่าพอก็ตามพวกเขาอยู่ห่างกันเกินไปมีระยะห่างกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตระหว่างพวกเขาแต่ระยะของคลื่นออร่าของหลอดมีแค่หนึ่งร้อยฟุต หลอดไม่เหลือทางเลือกอื่นนอกจากกอดตัวเองรับการโจมตี ตุ้มระเบิดเพลิงกระแทกเข้าใส่หลอดราวกับว่าดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นมาแสงของเปลวเพลิงสว่างไปทั่วทั้งสนามรบ ร่างกายของหลอดกระเด็นออกมาเหมือนกับลูกศรที่ผ่านคลื่นของเปลวเพลิงร่อนลงบนพื้นที่ห่างออกไปสองร้อยฟุตอย่างรุนแรงด้วยเสียงดังกระหึ่ม มันได้รับบาดเจ็บหนักบางส่วนจากระเบิดเพลิงที่โดนมันครั้งนี้มันใช้ออร่าของมันไปแทบทั้งหมดตอนที่มันลงพื้นมันรู้สึกถึงรสชาติอะไรบางอย่างที่ขมเฝื่อนที่คอของมันมันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วมันก็อ้วกออกมาเป็นเลือดจำนวนมาก ดาร์กเอลฟ์นักรบมารวมตัวรอบๆมันในทันทีใบหน้าของพวกมันหม่นหมองตอนที่เห็นจอมพลของพวกมันมีสภาพแบบนี้ ท่านจอมพลท่านไหวไหมครับผู้ช่วยที่ใกล้ชิดที่สุดของหลอดเดินมาหามันเพื่อช่วยพยุงมันขึ้นมา ข้าไม่เป็นไรหลอดห้ามผู้ช่วยของมันแล้วลุกขึ้นมาด้วยตัวเองแต่ครั้งนี้การเคลื่อนไหวของมันช้าลงและน้ำเสียงของมันก็อ่อนแออาการบาดเจ็บของมันไม่ใช่น้อยๆหลังจากที่มันยืนขึ้นมันก็มองตรงไปที่กำแพงเมืองแกลสโตนที่นักเวทคนนั้นยืนอยู่เงียบๆคทาคริสตัลเพลิงที่เขาถืออยู่เปล่งประกายออกมาด้วยเปลวเพลิงขณะที่เสื้อคลุมของเขาดูเหมือนจะมีกระแสของเวทมนต์ที่สดเปล่าประกายอยู่ใบหน้าของนักเวทเฉยเมยอและไร้อารมณ์ ในตอนนั้นนักเวทหนุ่มคนนั้นดูเหมือนกับเทพพระเจ้าที่อยู่บนฟากฟ้า เสียงแตรดังขึ้นมากระทันหันจากทางด้านเหนือของเมืองแกลสโตนแม้ว่าเสียงนั้นจะเปล่าเปลี่ยวและอ้างว้างแต่ก็เจาะเข้าไปในหัวใจของทหารชาวมนุษย์พวกเขารู้สึกดีใจขณะที่ใบหน้าของพวกดาร์กเอลฟ์เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก กำลังเสริมของพวกมนุษย์มาถึงแล้ว ในเวลาเดียวกันนั้นช่วงเวลาที่มืดที่สุดก่อนรุ่งสางก็สิ้นสุดลงแสงสีทองเปล่งออกมาจากเส้นขอบฟ้าอาบกำแพงเมืองแกลสโตนไว้ด้วยสีทอง ติ้งติ้งติ้งเสียงระฆังดังขึ้นมันเป็นเวลาตีห้าแล้ว ค่ำคืนที่ยาวนานได้สิ้นสุดลงในที่สุดและนำมาซึ่งวันใหม่ ถอยทัพหลอดตะโกนขึ้นมันถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ความภาคภูมิใจของมันถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกของการยอมจำนนอย่างลึกซึ้ง